เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมกอฟนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Genshin Impact เช่นเคยและในวันนี้ก็ได้มีการปล่อยเนื้อหาของระบบตกปลาเนี่ยไม่ไว้ได้อ่านกันแล้วนะครับ ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากช่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เงื่อนไขในการปลดล็อกระบบตกปลาภายในเกม ผู้เล่นต้องเปิดระบบ Sanity Port ก่อนนะครับ แล้วก็ผ่าน quest การระเบิดปลาครั้งใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่ง quest นี้เนี่ยน่าจะเปิดหลังจากอัปเดตเวอร์ชัน 2.1 แล้วนะครับ ถัดมาเป็นขั้นตอนการตกปลานะครับ เริ่มจากการทำเหยื่อล่อปลาก่อนนะครับ เหยื่อเนี่ยสามารถทำได้จากโต๊ะประกอบชิ้นงานตามเมืองต่างๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เปิดเผยมาก็มีทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ Fruit Plate Bait เหมาะสำหรับปลาสายพันธุ์เมดากะ อันต่อมาคือ Red Rod Bait เหมาะสำหรับปลาสายพันธุ์ Stickleback อันต่อมาคือ Fault Worm Bait เหมาะสำหรับปลาสายพันธุ์ชิราโคได และเหยื่ออันสุดท้าย Fake Fly Bait เหมาะสำหรับปลาสายพันธุ์ Coral Pufferfish นะครับ สามารถตกปลาได้ในที่ที่เหมือนระลอกคลื่นนะครับ ซึ่งมันจะแสดงถึงจุดที่ปลารวมตัวกันอยู่ และเมื่อตกจุดนี้ไปแล้วนะครับ ต้องรอ 3 วันถึงจะตกจุดเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้เล่นสามารถใช้ปลาที่จับมาได้แลกเป็นคันเบ็ดได้ที่สมาคมตกปลาทุกที่เลยนะครับ สังเกตได้จากไอคอนกล่องตกปลาจากในแผนที่ และหากใช้คันเบ็ดที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆเนี่ยจะเพิ่มอัตราความสำเร็จในการตกปลาด้วยนะครับ และเมื่อมาถึงจุดตกปลานะครับ ก็จะมีปุ่มขึ้นมาด้านขวาล่างนะครับผมให้ผู้เล่นได้กดค้างไว้นะครับ เพื่อเล็งหาตำแหน่งที่อยากจะตกปลาและปล่อยนะครับ เพื่อเหวี่ยงเบ็ดออกไป เมื่อปลาติดเบ็ดก็ให้กดปุ่มยกตะขอขึ้นนะครับ เพื่อจะเข้าสู่มินิเกมตกปลา ให้กดค้างและปล่อยเพื่อควบคุมแรงดึงนะครับ ผู้เล่นต้องพยายามให้อยู่ในกรอบสีเหลืองนะครับ เพราะเป็นโซนที่แรงดึงดีที่สุด ปลาจะมีทั้งแบบปลาปกติแล้วก็ปลาสวยงามนะครับ หากผู้เล่นตกปลาสวยงามได้สามารถนำไปเลี้ยงที่สระได้อีกด้วยนะครับ แต่ว่าต้องไปแลกเป็นแปลนเฟอร์นิเจอร์ปลาสวยงามก่อนนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเพิ่มไอคอนตะขอในแผนที่ด้วยนะครับทำให้ง่ายต่อการหมุดตำแหน่งของปลาไว้นะครับ จะสะดวกในการมาตกครั้งต่อไปนั่นเอง ปลาที่ตกมาสามารถนำไปแปรรูปเป็นเนื้อปลาได้นะครับ และที่สมาคมตกปลาแห่งอินาซึมะเนี่ย ผู้เล่นสามารถนำปลาให้ตกได้แลกเป็นหอกใหม่ The Cash และวัสดุขัดเกลาได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลระบบตกปลา หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากช่องนี้ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
家まで送ってもらいたいの。今夜満たされてたいの。できれば君にちょっと濡らしてほしいの。酔いで寄りたいの。ごまかしてキスしたいの。君といたいよ。暗くてぬるい部屋で。